ค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto VIP ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 เดือน 9 พศ 2563 นะคะ รอบที่จะมาแนะนำก็คือตั้งแต่รอบที่ 6 จนถึงรอบที่ 15 นะคะ เป็นรอบที่เข้าติดต่อกันยาวนานนะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกเลขไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมานั่งเช็คสูตรกันว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้าอยู่นะคะ ซึ่งสูตรที่ 9 จะเข้านะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ 1 วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาที 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้หลักไหนบวกกัน อย่างเช่นสูตรที่ 9 นะคะ สูตรที่ 9 จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 9 บวก 2 ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 9 นะคะ รอบที่ 5 ออก 9 5 1 9 0 นะคะ เอา 3 ตัวบนหลักร้อยบวก 2 ตัวล่างหลัก 10 นะคะ บวกกัน 9 บวก 9 เท่ากับ 18 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 8 นะเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ 8 แล้วก็ 9 0 1 2 นะคะ 5 จำนวนนี้นะคะช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อนว่ามันเข้าที่รูดไหนรูดหน้าหรือรูดหลัง 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างนะคะ รอบที่ 6 ออก 3 5 8 7 5 5 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 8 เข้าไหมคะ เข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อที่จะดูทิศทางการวิ่งของเลข 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 5 เข้าไหมคะ ไม่เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 7 เอารอบที่ 6 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ3บวก2ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 7 3บวก7เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0นะเพิ่มเป็น 1 2 3 4 รอบที่ 7 ออก 2 8 2 8 8 8 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 2 เข้าไหมคะ เข้า 8 เข้าไหมคะ ไม่เข้า ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ 8 นะคะ รอบที่ 8 เอารอบที่ 7 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 2 2 ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 8 2บวก8เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 นะเพิ่มเป็น 1 2 3 4 นะคะ รอบที่ 8 ออก 1 1 2 8 3 1 เข้าไหมคะ เข้า 2 เข้าไหมคะ เข้า 8 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 3 เข้าไหมคะ เข้า จะเห็นว่าเข้าที่ 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ ทีนี้เราก็ลงทุนที่ 2 ตัวบนรูดหลังได้เลยนะคะ 2 ตัวบนรูดหลัง ก็ลงทุนได้เลย ทีนี้ต่อไปรอบที่ 9 รอบที่ 8 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ1บวก2ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 8 1บวก8เท่ากับ 9 นับเพิ่มให้ได้ 5จำนวน 9 แล้วก็ 0 1 2 3 รอบที่ 9 ออก 0 0 1 3 9 0 เข้านะคะ แต่เราลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูด2 ตัวบนรูดหลังเราก็ลงทุนที่เช็คที่ 1 เลย 1 เข้าไหมคะ เข้า ต่อไปรอบที่ 10เอารอบที่ 9 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักร้อยคือ0บวก2ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 3 0บวก3เท่ากับ 3 นับเพิ่ม 3 แล้วก็ 4 5 6 7 รอบที่ 10 ออก 2 9 3 4 1 3 เข้าไหมคะ เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ 11 เอารอบที่ 10 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ2บวก2ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 4 2บวก4เท่ากับ 6 นับเพิ่มเป็น 7 8 9 0 รอบที่ 11 ออก 7 5 0 5 5 0 เข้าไหมคะ เข้า ต่อไปรอบที่ 12 เอารอบที่ 11 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ7บวก3บวก2ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ 5 7บวก5เท่ากับ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นะเพิ่มเป็น 3 4 5 6 รอบที่ 12 ออก 8 3 4 2 0 4 เข้าไหมคะ เข้า ต่อไปรอบที่ 13 เอารอบที่ 12 มาคำนวณ8บวก2เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นะเพิ่มเป็น 1 2 3 4 รอบที่ 13 ออก 2 3 1 9 0 1 เข้านะคะ 1 เข้า ต่อไปรอบที่ 14 เอารอบที่ 13 มาคำนวณ2บวก9เท่ากับ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ1นะเพิ่มเป็น 2 3 4 5 รอบที่ 14 ออก 4 7 1 0 0 1 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 15 เอารอบที่ 14 มาคำนวณ4บวก0เท่ากับ 4 นับเพิ่มเป็น 5 6 7 8 รอบที่ 15 ออก 8 6 7 3 5 7 เข้านะคะ เข้าติดต่อกันแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอบแล้วนะคะยี่กีก็จะเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ ทีนี้ได้ 10 รอบแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ